การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านแสนกาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านแสนกาง ตั้งอยู่ที่บ้านแสนกาง หมู่ที่ 1 ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ นำทีมการบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายศิวกร เจริญ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 20 คน มีการจัดการศึกษาทั้งสิ้น 3 ระดับ ได้แก่ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งสิ้น 214 คน
สวัสดีครับ ผมนายสุชิต นึกสม ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบในกลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารวิชาการ มีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ครับ 1. งานหลักสูตรและการสอน งานหลักสูตรและการสอนมีการจัดวางแผนจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนระดับประถมศึกษา ระดับและมัธยมศึกษาตอนต้น มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำในการพัฒนาการเรียนการสอนและการใช้หลักสูตร ให้คำแนะนำในการจัดทำสื่ออุปกรณ์และการจัดการเรียนการสอนให้ทันสมัย ให้ข้อคิดเห็นเสนอแนะในการปรับปรุงงานวิชาการของคุณครู งานที่ 2 งานนิเทศพัฒนาการศึกษา มีการนิเทศติดตามวางแผน พัฒนาการจัดการเรียนการสอน จัดระบบนิเทศงานวิชาการ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงเทคนิคการเรียนการสอนของคุณครู งานวัดผลประเมินผล มีหน้าที่ที่จัดทำดังต่อไปนี้ คือ จัดทำแผนปฏิบัติงานวิชาการประจำปี ดูแลการเรียนการสอนให้เป็นไปตามจุดประสงค์ จัดเตรียมเอกสารที่ใช้ในการเรียนการสอนของครูและนักเรียน ดำเนินการประสานงานผู้ปกครอง เกี่ยวกับพฤติกรรมของนักเรียน และการเตรียมความพร้อมให้นักเรียนในโรงเรียน ด้านที่ 4 งานส่งเสริมสนับสนุนงานวิชาการ มีการส่งเสริมสนับสนุนงานวิชาการให้กับคุณครู อำนวยความสะดวกและให้คำปรึกษาในด้านการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการบูรณาการคะแนนกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับทุกระดับ และเหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียน สำหรับกลุ่มงานบริหารวิชาการในปีการศึกษา 2563 นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีนะคะ ดิฉันนางบัวลภาหงยนต์นะคะ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านแสนกลางนะคะ ได้รับผิดชอบงานบริหารบุคคลของโรงเรียน ได้แบ่งการบริหารออกเป็น 4 ฝ่าย ดังนี้นะคะ ข้อ 1 ก็คือการ พัฒนาบุคลากรนะคะ ก็จะมีหน้าที่และก็ความรับผิดชอบดังนี้ 1. วางแผนควบคุมการปฏิบัติงานของบุคลากรในโรงเรียน 2. คัดเลือกจัดสรรบุคลากรให้เข้าปฏิบัติงานตามหน้าที่ 3. ติดตามประเมินผลและปฏิบัติงานของบุคลากร 4. รายงานผลปฏิบัติงานของ บุคลากรต่อผู้บริหารสถานศึกษานะคะ ข้อที่ 2 ก็คือ งานวางแผนอัตรากำลัง 1. วางแผนอัตรากำลังของบุคลากรในการปฏิบัติงานในโรงเรียน 2. ติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของบุคลากร 3. ปฏิบัติ งานประสานงานให้ความร่วมมือกับฝ่าย ฝ่ายที่ 3 ก็คือ งานวินัยครู หน้าที่และก็ความรับผิดชอบดังนี้นะคะ 1. ส่งเสริมพัฒนาวินัยครูและบุคลากรในโรงเรียน 2. ดำเนินงานทางวินัยรับเรื่องร้องเรียนเสนอต่อคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง 3. เสนอพิจารณาการปฏิบัติงานความดีความชอบบุคลากรในโรงเรียน สำหรับฝ่ายบุคคลก็ในปีการศึกษา 2563 ก็ได้ดำเนินการตามที่ได้กล่าวมานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุขบัวพรหม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ ในหัวหน้า ฝ่ายงบประมาณ สำหรับการ บริหารงานงบประมาณของโรงเรียนนั้นโรงเรียนได้รับ เงินสนับสนุนจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุรินทร์เขต 3 ซึ่งเป็นเงินงบรายหัว ที่ใช้จ่ายในการจัดการเรียนการสอน และอีกส่วนหนึ่งก็ได้รับจัดสรรจากงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลพระแก้ว ในส่วนของโครงการอาหารกลางวัน สำหรับเงินงบประมาณที่ได้รับอุดหนุนมาในงบอุดหนุนเงินรายหัวนั้น ได้จัดสรรงบประมาณได้แบ่งงบประมาณออกเป็น ดังนี้นะครับ การบริหารงานงบประมาณของโรงเรียนวัดสันกลางนั้นใช้ระบบ 40 60 40 นั้นก็คือเป็นการบริหาร ทั่วไปนะครับส่วน 60 นั้นเป็นการบริหารงานวิชาการ ซึ่งการบริหารงานเม็ดเงินต่างๆนั้นจะดำเนินงานตามแผนงานและโครงการของโรงเรียน ส่วนงบประมาณของอาหารกลางวันที่รับจากองค์การบริหารส่วนตำบลพระแก้วนั้น เราได้จัดสรรแบ่งงบประมาณออกเป็น2-3ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือเป็นการจัดซื้ออาหารให้กับนักเรียน ส่วนที่2ก็คือเป็นค่า วัสดุนะครับแก๊สหุงต้ม ส่วนที่ 3 เป็นค่าจ้างแม่ครัว ซึ่งงานงบประมาณต่างๆนั้น เราก็ได้จัดสรรและดำเนินงานตามเต็มที่ตามศักยภาพตามเม็ดเงินที่มีอยู่ เพื่อเป็นการพัฒนาโรงเรียนให้มีความพัฒนาทั้งด้านผู้เรียนและบุคลากรที่ใช้วัสดุการสอนในการที่จะนำมาเสนอให้กับนักเรียนได้อย่าง พอเพียงและเพียงพอครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทินันชนกเพ่งเล็งดี ได้รับมอบหมายในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานทั่วไปดำเนินการดังนี้ งานธุรการมีการรับส่งหนังสือผ่านระบบ My Office เพื่อลดการพบปะและหลีกเลี่ยงการแพร่เชื้อไวรัส งานอนามัยอาหารกลางวัน เผยแพร่ความรู้ด้านสุขาอนามัยโรคติดต่อและวิธีการสังเกตตนเองเบื้องต้น ตรวจวัดอุณหภูมิล้างมือก่อนเข้าโรงเรียน มีการรับประทานอาหารกลางวันเป็นห้องเพื่อลดการชุมนุมและการรวมกลุ่ม ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเพื่อแก้ไขให้มีการเจริญเติบโต ที่สมวัย งานปกครองวินัยนักเรียน ส่งเสริมมารยาทคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน มีการติดต่อประสานงานผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อตรวจดูพฤติกรรมนักเรียนนอกเหนือเวลาเรียน ด้านอาคารสถานที่ จัดทำบริเวณอาคารสถานที่ให้ปลอดภัยไม่เสี่ยงต่อการเป็นอันตรายแก่นักเรียนและผู้เยี่ยมชม จัดทำบริบท บริเวณ ต่างๆให้น่าเรียนอยู่เสมอ ขอบคุณค่ะ